วิธีการปลูกผักลอยฟ้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการปลูกผักแบบสำบายจ้าพี่น้อง อันนี้แม่ลำไพเฮ็ดเบิ่งแล้วมันตอบโจทย์อยู่จ้าพี่น้อง ตอบโจทย์ได้ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งพืชที่เหมาะที่สิปลูกที่สุด ที่เฮาปลูกลงดินแล้วมันค่อนข้างสิดูแลยาก เรื่องของหนอนจ้าพี่น้อง เรื่องของหนอนตัวใหญ่ๆเนาะจ้าเนาะ แม่ลำไพสิแนะนำพี่น้องเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้แม่ลำไพสิมาให้วิธีการรักษาดูแล แล้วก็มากบจ้า มากบเหง้า เว้าง่ายๆก็คือ มากบเหง้าเขานี่ เป็นรอบแรก แล้วก็เป็นรอบสุดท้าย คือใส่แค่รอบเดียวจ้าพี่น้อง ว่าแม่ลำไพสิใส่หยังแหน่ สิมีหยังแหน่ มาเป็นตัวกบ เป็นตัวบำรุงในขั้นตอนนี้เนาะจ้าเนาะ อายุ 10 มื้อจ้าพี่น้อง แล้วแม่ลำไพสิแนะนำเนาะจ้าพี่น้องว่า ถ้าพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดผักลอยฟ้าแบบนี้ ผักหยังที่มันเหมาะที่สุดที่สุด <coughs> แม่ลำไพสิลงมือปลูกแต่หัวปีเลยจ้า สิเริ่มเอาเมล็ดมาเพาะเลย ก็คือกะหล่ำ แล้วก็บรอกโคลีจ้าพี่น้อง กะหล่ำกับบรอกโคลีเหมาะที่สุดเลยจ้าพี่น้อง ที่ว่าเฮาสิมาปลูกลอยฟ้าแบบนี้ เพราะว่าปัญหาของกะหล่ำเฮาเนี่ย ถ้าใหญ่มากำลังสิห่อ ปัญหาหยังก็คือปัญหาหนอนตัวใหญ่ๆที่เขาเข้าไปอยู่ในห่อกะหล่ำเฮานั่นจ้าพี่น้อง เขาสิเข้าไปอยู่ในนั้น เพราะว่าหนอนพวกนั้นเขาสิมากับดิน เขาสิฟักไข่อยู่ในดิน แล้วเขาก็สิเป็นตัวหนอนออกมาจากดิน แล้วเขาก็สิมาเจาะกินหัวกะหล่ำเฮานั่นล่ะจ้าพี่น้อง เหมาะที่สุด แต่ว่าแม่ลำไพแนะนำว่าถ้าสิปลูกกะหล่ำให้ใส่กระถางเบอร์ 10 เด้อจ้าพี่น้องเด้อ แม่ลำไพก็สิเฮ็ดแบบนั้นจ้า วางแผนไว้แล้วจ้าพี่น้อง วางแผนไว้แล้ว ว่าจะสั่งกระถางเบอร์ 10 แล้วก็สิปลูกเป็นกะหล่ำลอยฟ้า ง่ายที่สุด สำบายที่สุด เฮาปลูกลงดิน 10 หัว 20 หัว เฮาก็บ่ได้เต็มร้อย บ่ได้เต็ม 10 20 หัวจ้าพี่น้อง เสียไปเป็นส่วนหลาย เพราะว่าหนอนเข้าจ้า แต่ว่าถ้าเฮาปลูกแบบนี้ เฮามีโอกาส แล้วเวลาเฮามาเบิ่งหนอน ส่องหนอนก็สิส่องง่ายเด้อจ้าพี่น้อง เวลาเฮามาส่องหนอน เวลาเฮามาดูแลก็สิง่าย แต่ว่าแนะนำว่าให้ใส่เป็นกระถางใหญ่จะดีกว่า เพราะว่ากะหล่ำเขาค่อนข้างสิอยู่โดนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ค่อนข้างต้องการสารอาหาร ต้องการพื้นที่ในการเดินรากของเขาจ้าพี่น้อง เฮาใส่เป็นกระถางเบอร์ 10 จะดีกว่า สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพสิมาแนะนำวิธีการสิดูแลแตงระยะ 10 มื้อจ้าพี่น้อง ว่าแม่ลำไพสิเอาอิหยังใส่แหน่ สิเฮ็ดแบบใดจ้าพี่น้อง อันรอบแรกของแม่ลำไพเฮ็ดไปก็คือ ใส่เปลือกไข่เนาะจ้า ประมาณจัก 3 มื้อแล้วจ้า จะเป็นเปลือกไข่ผสมผงชูรสจ้าพี่น้อง เปลือกไข่ตากแห้งเฮานี่ล่ะจ้า บดบดบดละเอียด แล้วก็ผสมผงชูรส แล้วก็เอามาโรยอ้อมๆไว้เพื่อบำรุงเขา เพราะว่าแม่ลำไพก็ยังบ่ทันได้ให้อิหยังเขาอยู่จ้าพี่น้องนี่ เพราะว่าอาศัยว่าให้เขากินสารอาหารตั้งแต่รอบแรก แต่ปรุงดินเนาะจ้าเนาะ แต่ปรุงดิน ก็คือให้เขากินสารอาหารตัวนั้นไปซะก่อน มื้อนี้แม่ลำไพสิมาเติมดินเพื่อกบเหง้าเขาจ้าพี่น้อง เพราะว่า ต้องการให้เหง้าเขารากเขาแน่นจักหน่อย เพราะว่าเขาสิใช้แรงโน้มถ่วง เพราะว่าใบนี่ ต้นนี่ คือเขาสิหย่อนลงห้อยลงข้างบนจ้าพี่น้อง คือเราต้องกลบรากเขาไว้ เพื่อเขาสิได้มั่นคงเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันสิมีแรงโน้มถ่วงที่ดึงรากดึงเหง้าเขาเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าต้นเขาสิย่อยลงพี้จ้าพี่น้อง สิห้อยลงพี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมากลบเหง้าจ้าพี่น้อง ซึ่งเป็นเฮ็ดรอบเดียวจ้าพี่น้อง กลบเหง้านี่เฮ็ดรอบเดียว เฮ็ดรอบเดียว รอบแรกแล้วก็เป็นรอบสุดท้าย นอกจากนั้นก็คือให้ปุ๋ย AB อีก แตงนี่มีอายุขัยอยู่ที่ 35 ถึง 40 มื้อประมาณนี้จ้าพี่น้อง ก็อีกประมาณ 20 กว่ามื้อเฮาก็น่าจะได้กินแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็น่าจะได้กินแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิมากลบเหง้าจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องเบิ่งวิธีการกลบเหง้าแล้วก็ว่าเฮาสิใส่อิหยังแหน่เนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นเติมสารอาหารก็ว่าได้เนาะจ้าเนาะ เติมสารอาหารแล้วก็เป็นกลบเหง้าให้เขา เพื่อให้เขามีความมั่นคงจ้าพี่น้อง มีความมั่นคง เพราะว่าปกติแล้วแตงนี่ ถ้าอายุ 10 มื้อ ถ้าเฮาปลูกลงแปลงเพิ่นก็สิกลบเนาะจ้าเนาะ ตามที่เคยเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบสมัยโบราณมา ก็ได้ 10 มื้อนี่ก็สิกลบเหง้าเขา เอาปุ๋ยใส่แล้วก็สิกลบดินเขาใส่เหง้าเขาจ้าพี่น้อง แต่ว่านี่เฮาก็กลบคือกัน แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดอยู่ในกระถางแบบลอยฟ้า เฮาก็สิมีวิธีการของเฮาไปอีกแบบเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งกันจ้าพี่น้องว่าแม่ลำไพสิเฮ็ดแบบใด สิเอาอิหยัง <coughs> สำหรับวัตถุที่ว่าเฮาสิเอามากลบเนาะจ้าเนาะ ของแม่ลำไพ สูตรของแม่ลำไพก็สิมีนี่จ้าพี่น้อง ก็สิมีขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าถ่านนี่คือหยัง มาเอาใส่เพื่อหยัง เพื่อป้องกันพวกโรคหนอนพวกแมลงจ้า แม่ลำไพปลูกมา 10 มื้อยังบ่ทันได้เห็นหนอนเห็นแมลงเห็นหยังจ้าพี่น้อง ปลอดภัยดี เพราะว่าเขาลอยฟ้าจ้าพี่น้อง เขาบ่ได้อยู่กับดิน แมลงอาจจะหาเขาเจอยากจ้าพี่น้อง อันนี้คือข้อดีของการปลูกผักลอยฟ้า ก็สิมีนี่จ้า ขี้เถ้าถ่าน คือป้องกันหนอน ป้องกันแมลง แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราจ้าพี่น้อง สองก็คือขี้ไก่จ้า แม่ลำไพใส่ขี้ไก่ เพราะว่าแม่ลำไพมีขี้ไก่ ผู้ใดสิมีขี้งัวขี้ควายขี้หยังกะใส่ไปได้จ้าพี่น้อง ใส่ไปได้ คืออันนี้หนึ่งส่วน อันนี้ก็หนึ่งส่วน สำหรับดิน ดินปกติหน้าดินเฮาธรรมดา ดินตัวนี้ก็คือสองส่วนจ้าพี่น้อง อันนี้สองส่วน อันนี้หนึ่งส่วน อันนี้หนึ่งส่วน คือให้ดินหลายกว่าจ้า ให้ดินหลายกว่า เพื่อการเจือจางจักหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการให้รากเขาแน่นเนาะจ้ะเนาะ ให้เขามีความมั่นคงจ้าพี่น้อง สำหรับวิธีนี้ก็ง่ายๆ แบบนี้จ้าพี่น้อง แล้วก็สิผสม เดี๋ยวแม่ลำไพสิผสมจ้าพี่น้อง เฮาก็สิผสมจ้าพี่น้อง <coughs> ผสมคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆ เนาะจ้าเนาะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆ ก็สิเอามากลบเหง้าแบบนี้จ้าพี่น้อง ก็สิกลบเข้าไปเลยจ้า ก็สิใส่กลบไปตามปกติจ้าพี่น้อง กลบเหง้าเขา เป็นการเติมสารอาหารให้เขาจ้า เติมสารอาหาร แล้วก็เป็นการว่ายึดรากเขาเนาะจ้าเนาะ กบเหง้ากบรากเขาให้เขามีความมั่นคงแข็งแรงจักหน่อยจ้าพี่น้อง ตอนนี้ตัวนี้ยังบ่ทันกบก็สิประมาณนี้นะจ้าพี่น้องเนาะ กบแล้วก็สิประมาณนี้ เพราะว่าตอนเฮาปลูกแต่แรกเฮาก็บ่ต้องใส่ดิน บ่ต้องใส่ดินหลายจ้า เลยครึ่งเข้าไปน้อยเดียวจ้าพี่น้อง เพื่อหยัง เพื่อเฮาสิได้กบแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง ตั้งแต่ตอนปลูกเนาะ ตั้งแต่ตอนปลูกเฮาก็สิบ่ใส่ดินเต็มกระถาง เลยครึ่งไปนิดเดียว เพราะว่าเวลาเฮาปลูกแล้ว เวลาเฮาอายุได้ 10 มื้อ เฮาก็สิได้กลบดิน คือไว้พื้นที่เพื่อไว้กลบรากเขา กลบดินเขาประมาณนี้จ้าพี่น้อง นี่จ้า วิธีการรักษาดูแลสำหรับแตงลอยฟ้า กะง่ายๆแบบนี้เนาะจ้าเนาะ แม่ลำไพพยายามอัปเดตทุกขั้นตอนให้พี่น้องได้เบิ่งจ้าพี่น้อง เพราะว่าผู้ที่สนใจกำลังคิดอยากเฮ็ดอยู่ กำลังอยากลงมือทำก็มีจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าเนาะ หวังว่าพี่น้องคงสิเอาไปแนวทางของแม่ลำไพนี่ไปเฮ็ดลองเบิ่ง หวังว่าคงสิได้อยู่ได้กินเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิเฮ็ดกันได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ วิธีการรักษาดูแลขั้นตอนต่อไปแม่ลำไพก็สิพยายามอัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆ จนกว่าสิได้เก็บหมากจ้าพี่น้อง ว่าวิธีนี้สิได้ผล สิสำเร็จบ่ สิได้อยู่ได้กินบ่ ประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็สิพยายามอัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพโดยดีเสมอมาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ